กิติอยากจะบอกทุกคนว่า ข้อดีของคนที่ล้มเหลว มันทำให้เราได้รู้ถึงข้อผิดพลาดบางอย่าง ไอ้คนถ้าพอพูดถึงออนไลน์ก็กลัวกันแล้ว ยิ่งถ้าพูดถึงเรื่องการลงทุน ยิ่งไม่อยากจะคุยด้วยเลยครับ เอาจริงๆนะ พี่กิติเป็นคนที่ล้มเหลวในชีวิตที่ผ่านมา ไม่เคยประสบความสำเร็จจากการขายขนม ขายรองเท้ามือสอง ขายเสื้อผ้า ขายของเก่า ขายมะพร้าวน้ำหอมก็ยังเคยขาย พี่กิติอยากจะบอกทุกคนว่า ข้อดีของคนที่ล้มเหลว มันทำให้เราได้รู้ถึงข้อผิดพลาดบางอย่าง มีอยู่ครั้งหนึ่งครับ ผมลงทุนขายเสื้อผ้า เห็นคนโน้นคนนี้เขาขายกันนะเขาขายดีนะ ไอเรามองพอมองเห็นปั๊บเราก็อยากจะขายเหมือนเขา เราก็ไปลงทุน พอเราไปลงทุนขายโดยที่เราไม่ศึกษาว่าการตลาดเป็นยังไง เราต้องตามเทรนเสื้อผ้าแบบไหน ในยุคในสมัยนั้นนั้น เราต้องตามเทรนตามตลาดตามความนิยมว่าช่วงนี้เสื้อผ้าเขานิยมกันแบบไหน เทรนแบบไหน เราก็ไม่มีความรู้ด้านนั้น ก็ไม่ได้ศึกษานะครับ เราเห็นเขาขายนะครับ เราคิดว่าเราคิดอะฮะเราคิดอย่างเดียวคือเม็ดเงินไงคิดอย่างเดียวคือเม็ดเงินเฮ้ยเราเอามาขายเราต้องได้กำไรนะเราเห็นกำไรแน่นอนนะครับ ปรากฏว่าพอผมเอามาขายจริงๆอะมาทำจริง ๆแล้ว เราไม่ศึกษาไม่อะไรเลยนะครับ เจ๊ง เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งเราขาดการเรียนรู้สองเราขาดประสบการณ์ เพราะฉะนั้นพี่กิติจึงอยากจะบอกทุกคนที่กำลังจะเริ่มต้นทำธุรกิจหรือขายของออนไลน์ จงสละเวลาและทุ่มเทกับการเรียนรู้ ถ้าคุณพร้อมแล้วลงมือทำ ถ้าคุณอยากมีธุรกิจออนไลน์ที่สามารถทำเงินให้คุณได้ทุกวัน แอดไลน์หาผมกิติ